ยุคก่อนอะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้วางตัวเองเป็นคนขายของ แต่สินค้าหรือความรู้ในในตัว Product อะมันก็ยังจำเป็นฉะนั้นเราก็ต้องทั้งเอ่อ study เรื่องของตัวสินค้าให้ดี แล้วก็ยังต้องทำแผนการเงินด้วย เพราะว่าเราอะเหมือนเรียนมาแล้วกันนะ ความรู้ที่สะสมมาเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ในเชิงเอาสินค้าไปไปชนลูกค้า เวลาเราเรียนเรื่องของการวางแผนการเงิน เราจะรู้ว่าเรามันคือการเอาลูกค้ามาก่อนใช่ไหมฉะนั้นมันจะเกิดงานสองด้านเสมอเลย ก็คืองานแผนการเงิน แล้วก็งานในเชิงของสินค้าที่เราต้อง study ให้ชัดเจนใช่ปะความท้าทายมันก็คือทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าการทำแผนอะสำคัญนะ อย่าเพิ่งไปสินค้าค่ะลูกค้าทำแผนก่อน นี่คือจุดหนึ่งที่ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยยาก เพราะว่าลูกค้าไม่ get ว่าใช้เวลาทำแผนทำไม จะเอาข้อมูลไปทำไมทำอะไรเยอะแยะเขาก็เริ่มกลัว เขาเริ่มไม่อยากทำแผน ทั้งที่ความจริงแล้ว เวลานักวางแผนการเงินใช้สินค้าการเงินน่ะเราใช้สินค้าการเงินน่ะบนแผนการเงินของลูกค้าเสมอ คือวันนี้สมมติมีคนเดินมาหาพี่แล้วบอกว่าพี่ข้าวปุ้นวันนี้ลงทุนอะไรดีอะหรือว่าเฮ้ยซื้อประกันอะไรดีอะเราจะทำยังไงดีอะไรนี่คือคำถามโดยเอาสินค้าเป็นตัวตั้ง แต่เราก็จะบอกว่าเอาให้คำแนะนำลักษณะเนี้ยไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เห็นแผนการเงิน เพราะฉะนั้นเราจะออกคำแนะนำอะบนแผนการเงินเสมอ ในยุคที่แล้วอะความยากคือทำยังไงให้ลูกค้าเห็นความสำคัญของการทำแผน แต่ในวันนี้ลูกค้าเนี่ยอยากได้แผนการเงินละ ลูกค้าเห็นความสำคัญแล้วว่าทำแผนการเงินให้ฉันหน่อย ลูกค้าบอกว่าเอาอยากได้อะไรสลับได้เลยนะ อยากได้อะไร อยากได้ข้อมูลอะไร เอาไปเลยเต็มที่ยกให้ ความท้าทายของยุคนี้มันจะกลายเป็นว่าทำยังไงให้ทำแผนการเงินให้เสร็จได้เร็ว เพราะว่าข้อมูลมันเยอะ อ่า เพราะมันก็จะสลับกันกับกับที่ผ่านมาค่ะ